อุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน ที เอส Big Bike วันนี้กลับพบกับพวกท่านอีกแล้ว
ครับผม
นะวันนี้ผมรีวิวรถกับ
นนท์ยิ้มหวานครับ
เปลี่ยนฉายาได้ไหม
เป็นอะไรเดียพี่
นนท์ชายสี่ได้ไหม
ทำไมต้องชายสี่อะพี่
ก็มีเกี๊ยวไง
หมี่เกี๊ยว
เออ
ชายสี่หมี่เกี๊ยว
นนท์ชายสี่มีเกี๊ยว
อร่อยนะพี่
ฮะ
มันจะอร่อยเลยนะ
ไม่เค็ม ไม่เค็มไงไม่เค็มจืด
ไม่เค็ม
จืด เออรีวิว
อ่ะ
รถ มึงเป็นไร
<laughs> ผมก็กำลังงงๆอยู่
ก็มันจะจืดก็ไม่เค็มไง ไม่เค็ม
แต่มันอร่อย
ก็อร่อยก็อร่อยแล้วแต่ร้าน บางร้านก็ไม่อร่อย
แต่
เฮ้ยปีหน้ามีธุรกิจใหม่วะ เปิดแน่นอน
สรุปจะเป็นร้านขายยาหรือจะเป็นอะไร
ปีหน้าเราก็จะเลิกขายรถไปขายหมูตุ๋นแทน
ขายแล้วยังขายอยู่แต่หมูตุ๋นขายด้วย
อ๋อขายเสริม
<laughs>
นะ อันนี้มันเป็น mt15
ใช่ครับ
ปี สองพันสิบเก้า รถมันก็ เล็กๆกระทัดรัด
เล็กๆกระทัดรัดครับ
นะขี่ไปไหน ก็สะดวก
สะดวกสบายครับ
ใช่ไหมเพราะว่ามันเบาอ่ะน้ำหนักมันเบามาก
ใช่ครับ
ยางโคตรหนึบอ่ะ
ยางมันหนึบ
โอ้โหแรงมาก แรงมาก
โอ้ เบรกรอบฟรีครับ ระบบเบรก
รุ่นนี้ไม่มี เอ บี เอส
ระบบเบรกอัตราการเร่งนี่ไว้ใจเขาได้เลยรุ่นนี้
เบรกอยู่ปะล่ะอ่ะ
เบรกยู
ไม่ต้องมี เอ บี เอส อะกูเบรกอยู่
ใช่
อ่ะแล้วพวกพี่เบรกอยู่กันหรือเปล่าถ้าอยากรู้ว่าอยู่ไม่อยู่พี่ต้องมาจัดคันนี้แล้ว
ใช่ครับ
สี่หมื่นห้าพัน บาท
สี่หมื่นห้าพันบาทเองครับผม
จัดไฟแนนซ์ได้ไหมได้เดี๋ยว
จัดได้พี่
เอาไป จัดไฟแนนซ์ก็ออกรถศูนย์บาทไป นะ
ครับ
บิ๊กไบค์มั่งมอนเตอร์ ไม่ใช่ไม่ใช่มอนเตอร์
ไม่ใช่มอเตอร์อันนี้ Hyper พี่
Ducati Hypermotard นะตัวนี้เป็นปี
สองพันสิบสี่ครับ
สองพันสิบสี่ นะปกติเราจะขายหนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าเก้า
แปดเก้าหนึ่งเก้าเก้าครับ
คันนี้เอาราคาเราๆไป หนึ่งแสน
หกหมื่น
หกหมื่นเก้าพัน บาท
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
ได้ท่อ aero แท้ใบหนึ่งยางหน้าหลังเหลือๆรถทรง motard ก็รู้อยู่แล้วว่ารถมันทรงสูง
ของสูง
ทรงสูง motard ที่มันค่อนข้างที่จะสูง
แต่ขี่สนุก
นะ ไม่ก็ สามหมื่นแปดพัน โล service เรียบร้อย service อีกทีก็ตอนหมื่นอีกหมื่นกว่าโล
อีกประมาณ
หมื่นกว่าโลนี่คือ service ใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
นะ เฮ้ยเครื่องดีด้วย
โอ้ยเสียง เสียงท่อดีพี่
แล้วเสียงเอาเรื่องด้วยเนี่ย
แอโร่แท้ โอ้โห
โอ้ย
เอาเรื่องเลยพี่ โอ้ยล้อหน้ายกเลย
เฮ้ย นี่ไม่ต้องแบบเล่นโค้งเล่นคลัตช์เลยนะ
อุ้ย รถมันแรงจริง
เดี๋ยวไอ้สัส มามา เดี๋ยวมาเอารถ
รถมันแรงจริง
มาช่วยดิ มาออกไป
รถมันแรงจริงๆ
เบรกแล้วเบรกไม่อยู่ เบรกเบรกไม่อยู่ฝุ่นตลบไปเนี่ยไอ้เหี้ยเกือบลอกกำแพงแล้วเนี่ย ไอ้แม่ง แรงไหม
แรงมาก เมื่อกี้ล้อหน้ายกไปเลย
โอ้โห ตอนไหน
ตอนพี่เร่งอ่ะ
จริงอ่ะ
ใช่
ยกยกยกไปเลยอ่ะ
ล้อหน้าลอยเลย
โอ้โห
ลอยปึ๊ดขึ้นมาหน่อย นี่
รถมันแรงมาก
นี่ถ้าเล่นคลัตช์หน่อยนี่ขึ้นแน่นอน
<coughs>
อ้าว ปีสองพันสิบสี่พี่คันนี้
ใจหายวูบ ใจหายวูบเลย
มีโหมดให้เล่นสามโหมดขี่กันมันๆไปเลย
เฮ้ยเวลาเขา รีวิวรถกันเขารีวิวแบบดีๆถนอมรถไอ้นี่เราก็ถนอม
เราโชว์
แต่เราโชว์สมรรถนะ
ใช่เราโชว์สมรรถนะ
ใครจะรีวิวแบบเอ้ยรถก็ขี่แบบเอ้ยสายชิว
รถรถอันนี้ขี่ดีมากนะครับแต่คือถ้าไม่โชว์ชมไม่ถ้าไม่โชว์สมรรถนะ
อ้าวแล้วคุณจะรู้ไหมว่ารถแรงไม่แรง
ใช่
ฮะ
ไม่รู้หรอก
ออกให้เต็มปอกไปเลยหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทและคันต่อมาครับ
อุ้ยคันนี้นานๆเห็นทีนึง
เอฟ แซด แปดร้อย เอฟ แซด แปดร้อย นี่ถ้าเทียบสเปคช่วงนั้นก็ต้องเป็น Z แปดร้อย
Z แปดร้อย
เอฟ แซด แปด เอฟ แซด แปด เนี่ยถูกพัฒนาก็พัฒนาขึ้นมา เอ่อ เอฟ แซด แปด แล้วก็เป็น เอฟ แซด ศูนย์เก้า
เอฟ แซด ศูนย์เก้า
เอฟ แซด ศูนย์เก้า ก็ปีสิบสี่แล้ว
ใช่ครับ
ตัวสเปคนอกคันนี้ก็เป็นสเปคนอก
ใช่ครับตัวนี้ประกอบนอก
นะ โอ้ประกอบนอกทั้งคันได้ท่อแท้ใบหนึ่งโยชิมุระและกี่สูบคันนี้กี่สูบ
สี่สูบพี่
เฮ้ยสี่สูบด้วย
ใช่คันนี้สี่สูบคันนี้
ปกติมันต้องแค่สามสูบ
ใช่คันนี้เขาเขา firm มาว่าขี่ดีกว่า Z แปด นะพี่
ล่ะ
ใช่
แรงเปล่า แรงหรือเปล่า นะไมล์สองหมื่นเก้าพันโล นี่รถปีอะไร
ปีสองพันสิบสองครับ
โอ้ปีสิบสองเหรอ เฮ้ยเสียงนี่มันเอาเรื่องนะ เสียงนี่มันเอาเรื่องนะ เราจะขับทุกคันเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โห ก็บอกแล้วว่าความดิบความเถื่อนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงพละกำลังความแรงเนี่ยไม่ต้องพูดถึง โอ้โห
หูย
โอ้
กูจะเป็น บุญดีสอง
อุ้ยก็บอกว่าพละกำลังไม่ต้องพูดถึงเลยจริงๆคันนี้
มันจะออกแบบรอรอบหน่อยนึงมันจะรอรอบหน่อยนึงมันจะรอรอบเหมือนเหมือนไอ้พวกรถโบอะ
เออ
รอรอบหน่อยนึงแวด แวดขึ้นไปแล้วพอมันแวดปุ๊บนี่เอาไม่อยู่เลย
แรง
โคตรแรง
แรง
เฮ้ยแรงนุ่ม แรงนุ่ม
แรงจริง
ไม่โวยวายแต่ว่าพละกำลังมหาศาลด้วยเครื่องยนต์แปดร้อยซีซี คันนี้เอาราคาโจรไหมนนท์เอาเท่าไหร่
แสนห้าพันหนึ่งแสนห้าพันบาท
แสนห้าพัน เฮ้ยมันก็ถูกมากนะ
มันก็ถูกแล้วแหละพี่
ฮะ
มันก็ถูกอ่ะ
เฮ้ย เก้าหมื่นเก้าพันบาท
อุ้ย อุ้ย
ห้ามต่อโปรโมชั่นเอาไปเลยรถสี่สูบแปดร้อยซีซี
เก้าหมื่น
เสียงหวานๆขับง่ายๆขับสนุกพละกำลังมหาศาลขนาดนี้ เก้าหมื่นเก้าพันบาทห้ามต่อนะถ้าต่อ
เก้าหมื่นเก้าพันบาท
มาที่ร้านเลยโดนต่อยแน่นอน
เจ็บ <laughs>
และคันสุดท้ายครับ Kawasaki Z สามร้อย เอ บี เอส ปี สองพัน
สิบห้าพี่
สิบห้า สีดำแดงปกติต้องเป็นปีสิบหกแล้วสีเนี้ย
ใช่ครับ
นะปีสิบห้ายังมีสีเขียวสีเหลือง
สีเขียวสีเหลืองสีสี สีดูหุ้ม
เขียวเหลืองส้ม
เขียวเหลือง
มีส้มป่ะ
ส้มไม่ค่อยเห็นนะพี่
เออไม่ค่อยเห็นอ๋อส้มมัน Z สองห้าศูนย์
แต่ปกติก็จะมี
แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นปีสิบหกแล้วแต่ว่าอันนี้มันน่าจะผลิตก่อนก็มาจด
ใช่พี่
เป็นคศสิบห้า นะ Z สามร้อย ปีสิบห้าคันนี้สภาพก็อยู่ในสภาพที่เรียกว่าเลี่ยมเลย
พร้อมใช้งานนะพี่
พร้อมใช้งานมีท่อสลิปออน นะนุ่มๆหนึ่งใบไมล์สองหมื่นกว่าโล
น็อตทองทั้งคันกันล้มมี น็อตทองทั้งคันกันล้มมีปั๊มบนมี
เออปั๊มบนมีมือคลัตช์แต่งมีปั๊มบนแบมโบ้ด้วยคอซ่า คอซ่ามาอยู่ใน Z สามร้อย
อืม โคตรสุด ท้ายก็เป็นไฟท้ายแตก โอ้โห
ไม่อยู่อ่ะ
โอ้ สุดปอกสุดปอก สุดปอกไปเลย โอ้คันนี้มี เอ บี เอส
มี
ระบบเบรกระบบความปลอดภัยดี
ออกให้ดูทุกคันสุดทุกคัน
สุดทุกคันครับ
นะ ทีมงานเราเช็ครถกันทุกคันอยู่แล้ว
ราคา หกหมื่นเก้าพันบาท
หกหมื่นเก้าพันบาทโอ้โห
จัดไฟแนนซ์ได้สี่ปี
สุดๆล่ะ จะได้สี่ปีด้วย
ใช่ครับฟรีดาวไปเลย
นะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์สองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สองครับ
โอ้โหวันนี้ไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลาง เราออกให้ดูหมด
ออกให้ออกให้ดูหมดครับ
เราวิ่งให้ดูหมด นะ รถเนี่ยแรงไม่แรงมันไม่ได้ขึ้นอยู่ซีซีหรอก
ครับ มันขึ้นอยู่กับคนขับ
มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะอยู่หลังพวงมาลัย
ใครจะขึ้นอยู่ ใครจะอยู่หลังแฮนด์
ใครอยู่หลังแฮนด์
ใช่ อ่ะหลังพวงมาลัยต้องเป็นรถยนต์
เรามาจับดูว่าพวงมาลัยกำลังอุ่นเลยนะ
พวงมาลัยอันไหน
<laughs> สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ